ความสำเร็จตามทฤษฎีมาหารที่ถูกยกตัวอย่างคือการสร้างกองกำลังทางเรือของประเทศอังกฤษที่สามารถพัฒนาแสนยานุภาพทางทะเลของกองทัพเรือของตน จนเป็นกองทัพเรืออันเกรียงไกร สามารถควบคุมจุดยุทธศาสตร์ทางเรือจนกลายเป็นเจ้าสมุทรและเจ้าอาณานิคมทั่วทุกมุมโลกนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้สหรัฐอเมริกาสร้างแสนยานุภาพทางเรือ จนสามารถคุ้มครองดินแดนให้รอดพ้นจากการคุกคามของมหาอำนาจเยอรมนีจากสงครามโลกถึงสองครั้งเป็นแรงส่งให้สหรัฐอเมริกาชาติที่เพิ่งเกิดใหม่ไม่นานกลายเป็นมหาอำนาจที่ควบคุมพื้นที่จุดยุทธศาสตร์ทางทะเลตามทฤษฎีสมุททานุภาพของมหาอำนาจแต่เพียงผู้เดียวจนถึงปัจจุบัน อย่างไรก็ตามประเทศที่จะเป็นมหาอำนาจไม่ใช่เพียงแค่มีกำลังอำนาจควบคุมท้องทะเลและมหาสมุทรเท่านั้นกลับต้องมีแสนยานุภาพทั้งทางบกทางทะเลไปพร้อมๆกัน รวมทั้งยังต้องมีปัจจัยสำคัญของการสร้างกำลังทางเรือ นั่นคือปัจจัยเรื่องสินค้าและระบบการขนส่งสินค้าทางทะเลอันเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญต่อความมั่งคั่งพื้นฐานในการสร้างกำลังอำนาจของชาติ
เมื่อชาวตะวันตกตั้งแต่ตั้งแต่ชาติแรกเลยก็คือโปรตุเกสเนี่ยนะครับที่เข้ามาในน่านน้ำของทวีปเอเชียนั้นเนี่ยชาวตะวันตกเหล่านี้เนี่ยตามต่อมาด้วยชาวชาวดัตช์หรือเนเธอร์แลนด์นะครับแล้วก็ชาวอังกฤษฝรั่งเศสชาติตะวันตกเหล่านี้เนี่ยมุ่งที่จะเข้ามานะครับในน่านน้ำของทวีปเอเชียก็เพื่อที่จะแข่งขันกันเพื่อที่จะเข้าถึงแหล่งสินค้าสำคัญนะครับในทวีปเอเชียขณะเดียวกัน ชาติตะวันตกเหล่านี้เนี่ยเข้ามาในรูปของบริษัทการค้า มีการก่อตั้งมีการลงทุน ได้รับสิทธิบัตรซึ่ง ออกโดยประมุขของประเทศนั้นๆเนี่ยนะครับเรียบร้อยแล้วก็ เมื่อมาถึงแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มาแต่เรือสินค้าเปล่าๆจำเป็นที่จะต้องมีการจัดกองกำลังทางเรือพูดง่ายๆก็คือเรือรบเนี่ยนะและอาวุธยุโทโธปกรณ์นั้นเนี่ย ครบถ้วนด้วยที่จะออกมาพร้อมกันกับกองเรือสินค้าเพื่อพิทักษ์ผลประโยชน์ของของตนและขณะเดียวกันก็ ยังมีความจำเป็นที่จะต้องออกมาต่อสู้นะครับต่อสู้กับบรรดาเมืองท่าใช่ไหมรัฐเมืองท่าพื้นเมืองในทวีปเอเชียด้วยนะครับ ซึ่งหลายๆ ครั้งก็เกิดเป็นสงครามนะครั้งสำคัญสำคัญเนี่ยนะครับสงครามทางเรือนะแล้วก็ผลก็ลงท้ายด้วยความพ่ายแพ้ของ บรรดาบ้านเมืองที่เป็นเมืองท่าเหล่านี้